สวัสดีครับ สวัสดีเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติของประเทศไทย ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ องค์การแรงงานสากล ILO นะครับ วันแรงงานปกติแล้วก็คือแรงงาน ก็จะได้หยุด1วันในวันแรงงานแห่งชาติก็ไปทำกิจกรรม ก็จะมีกิจกรรมส่วนมากก็เรียกร้องสวัสดิการแรงงาน วันนี้ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้รับเหมาก่อสร้าง ก็เขาก็รับเหมาก่อสร้างบ้านเนี่ยนะ ผมก็ถามถึง การจ่ายค่าแรงงาน <coughs> เขาเป็นผู้รับเหมาซึ่งเป็นคนไทยนะครับ เขาก็บอกว่าเขาจ่ายค่าแรงให้ลูกน้องก็ ขั้นต่ำ คือ 330 บาท ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยอยู่ที่ 300 บาท แต่คำว่าอ๋อไม่ใช่ ค่าแรงขั้นต่ำที่เขาจ่ายให้ กับคนงาน 330 บาทเนี่ยคือ แรงงาน ทั่วไป ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าว 100% แต่ถ้าเป็นแรงงานคนไทยเขาก็มีจ้างอยู่แค่ 3 คน คือเป็น โฟร์แมน หรือผู้ควบคุมงานหัวหน้างานกับพนักงานธุรการซึ่งเป็นคนไทย เขาให้วันละ เขาปกติแล้วคนไทยจะไม่ได้ค่าแรงรายวันนะครับ จะได้ค่าแรงเป็นรายเดือน ก็จะได้ เฉลี่ยก็คือวันละ 600 ก็ 18,000 บาท ทีนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือแรงงานต่างด้าวในประเทศไทย คำว่าต่างด้าวนี่หลายๆคนอาจผมเห็นนะในคลิปของ ชาว กัมพูชาเมียนมา ลาว มองว่าคำว่าต่างด้าวนี่คือการเหยียดคือการดูถูกหรือบูลลี่อะไรจริงๆคำว่าต่างด้าวเป็นคำศัพท์กฎหมายที่ผมเคยเล่าเคยพูดไปแล้วว่า บุคคลใดที่มาอยู่ในประเทศไทยและบุคคลนั้นไม่มีสัญชาติไทยเรียกว่าบุคคลต่างด้าว คุณจะเป็นฝรั่งเป็นมหาเศรษฐี พอไปถึง หน่วยงานราชการเขาจะเรียกคุณว่าคุณเป็นคนต่างด้าว แต่ทีนี้ที่ผมจะพูดถึงว่าจำนวนของ แรงงานต่างด้าวในประเทศไทย เฉพาะแรงงานนะครับที่เข้ามาโดยถูกกฎหมายเนี่ย เพราะว่าไม่มีประเทศไหนที่มีแรงงานต่างด้าวมากที่สุด มากเท่าประเทศไทย ประเทศไทยตอนนี้เฉพาะ ลาวกัมพูชาเมียนมาเนี่ยผมว่ามีเกือบ4ล้านคนนะครับ 4ล้านคนนี่ถูกนะครับ แล้วตอนนี้ที่ผมเห็นวันนั้นผมก็ไปซื้อไอศครีมไอติมที่เขาเข็นรถขาย เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็เข็นด้วยนะผมก็ไปถามเขาคือผมดูหน้าผมก็รู้ว่าไม่ใช่คนไทยผมก็ถามว่าอยู่ประเทศไหนเขาบอกมาจากประเทศศรีลังกา แล้วบางวันผมก็ไปทานอาหารมื้อเที่ยงก็จะเจอสาวๆ ก็จะถามแต่เขาพูดภาษาลาวนะ คนที่เป็นคนเสิร์ฟอาหารเขาจะพูดภาษาลาวแต่พอผมถามว่าอยู่แขวงไหนของประเทศลาวเขาบอกเขาไม่ใช่คนลาวเขาเป็นคนเวียดนามแต่ที่เขาพูดลาวได้เพราะว่าบ้านเขาอยู่ติดกับ ประเทศลาว คือถ้าเป็นคนพม่าก็จะพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่คนกัมพูชาก็พูดไทยไม่ค่อยชัดแต่คนลาวตอนนี้เป๊ะเลยนะครับมาอยู่ 2-3 ปีนี่พูดไทยนี่เป๊ะเลย บางคนก็เขียนได้ด้วยตอนนี้ที่ผมเห็น ป้ายรับสมัครนะครับตามร้านอาหารร้านกาแฟ รับเขียนว่ารับสมัครพนักงานไม่จำกัดวุฒิ เขาจะบอกว่าพูดและอ่านเขียนภาษาไทยได้ภาษาไทยได้ก็คือ คุณเป็นคนต่างด้าวเขาก็จะรับแต่คุณจะต้องพูดและอ่านเขียนภาษาไทยได้เพราะว่า ร้านกาแฟแบบนี้มันก็ต้อง ใช้ภาษาไทยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อมูลมีความรู้อย่างอื่นที่ว่าประเทศไหนมีแรงงานต่างด้าวมากกว่าประเทศไทยก็ บอกผมได้นะครับแต่ผมคิดว่าประเทศไทยนี่แหละครับ แรงงานต่างด้าวมากที่สุดในโลก ตอนนี้คือศรีลังกาบังคลาเทศ แต่ ที่ยังไม่เห็นก็คือฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์ก็มาเยอะนะครับจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ นะ แอฟริกาใต้ก็มีแอฟริกาก็มีนะครับมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเป็นระดับ manager ระดับ ผู้บริหารก็จะเป็นมาจากยุโรปเกาหลี จีน นะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ